สวัสดีครับ ผมสรอั้มอ่านข่าวนะครับ วันนี้นะครับรายการสรอั้มอ่านข่าวครับจะเป็นรายการที่เล่าข่าวสารเกี่ยวกับฟุตบอลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นข่าวร้อนหรือว่าข่าวเย็นนะครับ ก็จะมาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังกันแบบสบายหูครับ วันนี้นะครับเรามีประเด็นที่น่าสนใจนะครับ เกี่ยวกับถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดนะครับ เมื่อรูเบน อโมรินครับกุนซือของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับออกมาแสดงความนิ่งนะครับหลังพาทีมบุกชนะลิเวอร์พูลได้ถึงถิ่นเอนฟิลด์ในรอบเกือบ สิบ ปีครับ ชัยชนะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเหนือกว่าลิเวอร์พูลในศึกแดงเดือดเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ ถือว่าเป็นชัยชนะที่ปลดล็อกครั้งใหญ่ครับ เพราะนี่คือครั้งแรกในรอบ เก้า ปีนะครับที่ปีศาจแดงเนี่ยบุกเก็บ สาม แต้มจากเอนฟิลด์ได้สำเร็จครับ แถมยังเป็นการชนะ สอง นัดติดในรอบพรีเมียร์ลีกนับตั้งแต่อโมรินนะครับเข้ามากุมบังเหียนครับ แต่แทนที่กุนซือชาวโปรตุเกสนะครับจะดีใจเกินเหตุครับ เขากลับออกมาให้สัมภาษณ์ด้วยท่าทีสุขุมเยือกเย็นครับตามสไตล์ โดยย้ำว่าเราจะไม่เหลืองระเริงกับชัยชนะเพียงเกมเดียวครับ สิ่งสำคัญต้องรักษามาตรฐานของทีมไว้ให้ได้ต่อเนื่องครับผม อโมรินนะครับกล่าวอย่างเท่ๆครับว่าผมไม่ต้องการเปลี่ยนอะไรเพียงเพราะความต่างแค่ ยี่สิบ เซนติเมตร ถ้าโคดี้คักโปยิงได้แม่นกว่านั้นอีกนิด ทุกอย่างอาจจะเปลี่ยนไปแล้ว นี่คือเหตุผลที่ผมอยากให้ทีมรักษาความสงบและเดินไปตามแนวทางของเราครับ เขายังพูดต่อด้วยนะครับด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่นครับว่าในฐานะผู้จัดการทีมครับ ถ้าคุณไม่สามารถเก็บชัยชนะได้เลย มันจะเป็นเรื่องธรรมดาครับที่ถูกตั้งคำถามครับ และจะผมและผมเข้าใจสิ่งนี้ดีครับ แต่สิ่งที่สำคัญกว่าคือเราต้องยึดมั่นในแนวทางของตัวเองครับ ไม่ใช่เปลี่ยนแปลงทุกอย่างเพียงเพราะเกมเดียว ชัยชนะเหนือคู่ปรับตลอดกาลทำให้บรรยากาศในทีมกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งครับ แต่สำหรับอโมรินแล้ว เขามองว่านี่แค่ก้าวแรกของการสร้างทีมใหม่เท่านั้น โดยเขาครับต้องการให้ลูกทีมเดินหน้าต่อไปด้วยความมุ่งมั่นครับ เพื่อรักษาฟอร์มที่ดีต่อเนื่องในเกมต่อไปกับไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนที่โอลด์แทฟฟอร์ดในวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมนี้ครับ สิ่งที่แฟนบอลครั้งนี้ครับอาจเป็นจุดเริ่มต้นของการคืนชีพ แต่สิ่งที่อโมรินกำลังทำนะครับ คือสร้างระบบระยะยาวให้ยูไนเต็ดกลับมาเป็นทีมที่แข็งแกร่งและน่าเกรงขามอีกครั้งครับ เหมือนในยุครุ่งเรือง และนี่นะครับคือความนิ่งของกุนซือที่แฟนบอลนะครับเริ่มหลงรักนะครับ ไม่หลงดีใจกับชัยชนะครับ และก็ไม่เสียใจเกินเมื่อเหตุแพ้ครับ ติดตามความเคลื่อนไหวของวงการฟุตบอลได้ที่นี่กับผมนะครับ ผมสรอั้มอ่านข่าวครับ ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ